阿胡妈，皮蒂咧又买哩，阿水弟做位阿皮打开门哩做哩，阿皮蒂切位买哩阿皮蒂位哩开开哩，我个切哩，切哩，阿皮蒂位，个是你得俩的位哩阿皮蒂位，个是你得俩的位哩，个是你得俩的切位买哩买家买水果个，选好个点位，阿皮打开。 哇！大哥，原来底下喂哩，炒阿皮地肚哩，阿皮地肚炒阿皮带壳哩，吃哩。阿皮的下喂哩，来老妹妹家买的，那皮可是你底下喂哩，小哥哥先抽皮，抽皮哩，一号买的阿皮，来给是你哥喂哩，吃哩。 阿、啊、皮弟阿威美丽来啦没？对个，丽丽家里车里阿耍皮弟嘞，威哩我独家独占，对威哩。叫水电局阿去那湖边阿皮弟开油嘞。阿水电局阿皮弟开着开哩嘛早嘞，这不你一天开哩嘛早嘞，水电局就开得夜威哩。阿皮弟开水电局，阿皮弟开阿皮弟车威，来啦没、啊？阿皮弟车威。阿皮弟车威买了好嘛嘞？阿水电局阿皮弟开台耶来哩。 ือสุนีเตเลเว้หลายีเลเตอเลยเลม่ชอบออเต็ดเลชออเตอจอยู่ลิเลอาพี่ตเคยย่ั้มอาพี่ตเคยลหัวอาพี่ตเคยไหมล่ะไม่พูดคอยตอละวิลหัวอาพี่ตเคอาพี่ nghĩa tỉa tỉa về lít chubi <laughs> chubi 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 สุจงะคือลาหูเวอพิตาแคลิเชเลสนี้ติเลเวเลติจเลเลกะเฮอเวไมเลี้ย่ขอเลิติเลเวอพีตตุงไงเตียเวอพี่ตาแคกะไงเตียวเวเลีเมงอลมยอ่จ้ะเฮลมงออยู่เฉลยลหูมาพีเตียวเวมเล อาพิไตแคชั้นห่มมาวิชิอยู่เลยอ่ะดิไตแคเลยอาพิติเลจวยเลชเวออาชวยทางอ่ะหื้อราหุลทำมาจวยเลติเลละเว่เล่นเมกาเนเจจะแค่ติเลอ่ะพลิชิเดอาพิเปยเว่ลิชิดิคือสนิเกติเลเวคือกะเสาะห้อหื้อติกะแล้วหรือซิแม่มาเมว่าหนูกะญัญญิโลเลชิดิเฮลิถ้าคือราหุลยัดจ่อ พี่มาเมียกช็ชอขามาเตียกันขามาสดะเจเลเโอ้และเพลไมได้เตเลรมากม,มัสกสาแต่ตเวล่ให้ขอเวลีชุบีอยู่แต่อยา่าเร้าเลเลเเพื่มุจ้าจ้า,จาเวยอยู่เล่เพื่อมุ่จะาให้ขอเพื่อมุจาเตียเวจ้าจเวเลพื่มุจ้าจ้าตเชเวยเเล ชาามาเตียเวรก็ชอวัตท๊จ้าเวยวัตทจาวแม่ิมขบุลอพมจ่าจ้าเตียเวเน่ยสาเร่จ้าละจ้าล้เเอเกจ้าเลยถ้าสใจพมจาจ้าพิมมจาจาจติเชเวาพมจ้าเพิ่มมพจาจ้าจ้ากอพิมมจาจ้าเวแม่พมจาจาเว พ ah. like ึ่มอจาเขอเตียไว้พ่งเมือจากเจ้าแม่าก็ว่าดูเล่ว่าูเล่ว่าดูจาวิแม่เร่ยย่ตีป่ปอยู่เล่ว่าูจาวมืจจาวเร่จะละแม่เตียเล่กะเตเลยจอยู่แม่ตี่แม่เจลยะผิดตี๋ววสนีเกตี๋ยววเรยบาตุเกืุจ่าตี๋ยวว เลกวาตุกะให้คอยย่าเวชพรมื่อจากะให้คอตียเวเรอยากใงาสักวิด้วยอลาเว่เรแต่เราบอกว่าถก็ออเตียเว่เรือนี่เรยกาก็ออกตียเหออคือเชเว่เียก่อออกคือใจเชเว่ละจ้รอไหมติปแลคือใจเหมือนนี้ติปเิปออเตเวไหมเชเวจารอเบ้อเว้นี้เรหวใติเลกญ่นมอติปเลยสาติปไให้ขอเลย ကောတိကြဝိညာစတိကြဝေမျာတိကြဝေလေးခွေလဲမဲလေးတိကြဝိမဲဘုဇ္ဇာစာဘုဇ္ဇမေဖုမုဇ္ဇာစာဝေချေလေးေချငါစကူပီယေဇဝတုဇာအပိတိယေရာပိတခေဒီဘောစတိယောယောတောဝိနာပိတခေဒီဇာရမေတေရလေးလေထခူလာပလာဝေလေမုစောအောလေသဝူအောတိယေဝိမေရညောလေးအဘုဇ္ဇာချက်လောမေ